เรียกได้ว่า patch นี้เป็น patch ที่สมการรอคอยมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเป็น patch ครบรอบ สี่ ปีของ Cookie Run Kingdom อีกด้วย ในความน่าสนใจของ patch นี้เนี่ย นอกจาก คุกกี้ Shadow Milk แล้วยังมีแพ็กเกจที่น่าสนใจมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นแพ็คท้องฟ้าที่เป็น Limited Edition หรือว่าจะเป็นแพ็คปราสาทของ คุกกี้ Shadow Milk นะคะ ซึ่งบอกเลยว่าราคาไม่ใช่น้อยๆนะคะ ซึ่งแอดมินเติมไป สองพัน นะคะ เอาละค่ะ เราก็จะมาทำการสุ่ม คุกกี้ Shadow Milk กันนะคะ ในจำนวน สองหมื่นห้าพัน ที่สุ่มนะคะ เราจะมาดูกันว่าจะได้การันตีหรือว่าจะออกก่อนนะคะ อ่า นี่ก็จะเป็นคุกกี้ Shadow Milk นะคะ คุกกี้สายเวทมนต์ระดับ Beast นะคะ ตอนนี้เราก็มีทั้งหมด สองหมื่นห้าพัน นะคะ สามารถสุ่มได้ทั้งหมด สองร้อยห้าสิบ ครั้งเนาะ ซึ่งการสุ่มครั้งนี้จะการันตีที่ สองร้อยห้าสิบ ครั้งนะคะ ซึ่งหมายความว่าถ้าเกิดภายใน สองร้อยห้าสิบ ครั้งเราไม่ได้ตัวออกมาเลยเนี่ย ก็ได้การันตีแน่นอน หนึ่ง ตัวนะคะ แต่ว่าของแอดมินก็จะได้ทั้งหมด สอง ตัวนะคะ เพราะว่าเติมไปได้ทั้งหมด สิบเก้า เศษนะคะ แล้วก็จะได้การันตีตัวนี้อีกเศษหนึ่งเท่ากับเราจะได้ สอง ตัวพอดีนะคะ โอเค เราจะมาทำการสุ่มกันค่ะ จะมาดูกันว่าแพทนี้จะเกลือหรือเปล่านะคะ อ่า เปิดมาด้วยสตรอเบอรี่นะคะ อ่า เริ่มมาก็ไม่ดีละ อ่า เป็นเจ้าอะโวคาโดนะคะ หนึ่งโรแรกนะคะ ไม่ออก มา เฮ้ย ทำไมมันทำหน้างั้นอ่ะ อุ้ย เกลือเหรอ อุ๊ย เศษมาพอดีคุณผู้ชม เราได้การันตีแล้วหนึ่งตัวนะคะ แต่ว่าเราจะทำการสุ่มกันต่อไปค่ะ เราจะมาอ่านรายละเอียด skill กันทีเดียว เออ มันออกหน้าตกใจแล้วอะ ยังไงเนี่ย อ้าย มันตาแดง ไม่ออกเลย อ่ะ รอบนี้มีสตรอเบอรี่ แต่มันก็ยังทำหน้าตกใจอยู่นะ ไม่ออกนะ โอเค ได้การันตีมา หนึ่งพัน นะคะ อ่ะ รับไป สุ่มใหม่ อ่ะ รอบนี้มีเพียววานิลาและเซลิลี่นะคะ มาดูกันว่าจะได้เจ้า อ่า ชาโดว์ยูหรือเปล่า เป็นตัวที่โหดมากๆเลยนะคะ อยากได้มากเลย มาพิมพ์ตัดสีแดงก็ต้องเป็นคุกกี้บีสสีแดงแน่นอน สรุปออก Burning Spike ว่าผิดแพทนะคะ มา อ่า เอายังไม่ใช่ตัวแรก มาให้ตายใจ เจ้าเชอรี่นะคะ อ่า เป็นนักกล้ามเนาะ อ่า ลูกสน อ่า รอบนี้ เอายังยังยัง โอ้ยรีบไปไหนเนี่ย อ่า มาลุ้นกันนะคะ จะเป็นพิมพ์ตัดสีแดงหรือเปล่า อ่า ไม่ใช่ เป็นตัวอะไร เออ ลูกสนนะคะ ใช่ไหม ใช่ เมื่อกี้ออกเศษลูกสนรอบนี้มันมาเป็นตัวเลยคุณผู้ชม อ่า นี่นะคะ มาให้ มาให้เราดีใจเกอร์ ก็คือเป็นลูกสน แพทลูกสนนะ อืม อ่า รอบนี้มาตัวเดียวมันจะออกไหมคุณผู้ชม มันไม่มาสักตัวเลยเนี่ย รอบที่เจ็ดนะ อ่า ตาแดงไม่ได้แล้วแหละ โอเค เริ่มถอดใจกับตัวนี้ละ ตาแดง นี่จะเป็นโรที่สิบแล้วนะคะ ยังไม่มีวี่แววมันมาเลยคุณผู้ชม มาคุณผู้ชมจะเป็นตัวบีสหรือเปล่า ใช่ไหม ใช่ ไม่ใช่ เป็นตัวอะไร ฮะ อ๋อ ดอกหอมมื่นลี ใช่ไหม สีส้มด้วย มา ไม่เคยเห็นคัตซีนนี้มาก่อนเลย เพราะกดข้ามตลอด อ่า หลงธีมนะคะ มาทำไมก่อน หอมมือลีก็มานะคะ คุณผู้ชมสิบโลแล้วนะคะ ไม่มาเลย เริ่ม เริ่มถอดใจละ <laughs> จริงๆมันคือหนึ่งร้อยนะ หนึ่งร้อยโล ก็คือเราเข้าใกล้คำว่าการันตีแล้วนะ แต่มันยังไม่มาเลยอะ มาสุ่มต่ออะ มาตัวเดียว ไม่ต้องลุ้นแล้วเนาะ ไม่มาเลย ร้อยยี่สิบ ขอตาหวานหน่อย ไม่มา โอ้โห เศษแดงล้วนเลย รอบที่ร้อยสามสิบ ก็ยังไม่มาคุณผู้ชม เอ้ย มาว่ะ รอบนี้มาแปลก แต่ว่าจะออกไหม ออกไหม ออกไหม นี่ ออกไหม มา ออกไหม ออกไหม เฮ้ย อกชุน ออกไหม ออกไหม หืม เอ้ย ไม่ออกคุณผู้ชม เอสเปรสโซ่ โอเค เราหลุดธีมไปไกลมากเลยคุณผู้ชม เอสเปรสโซ่นะคะ อ่า ร้อยสามสิบ คุณผู้ชม ไม่ออกเลยนะคะ อู้ สองตัวคุณผู้ชม ต้องได้สักตัวแล้วแหละ หรือสองตัวจะดีมากเลย ออกให้มันคุ้มหน่อยกับที่ ที่เสียไปเนี่ยฮะ มา ออกไหม ออกไหม เป็น อ่า นินจา ออกไหม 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 เป็น ออกไหม อ่า อีปริก เออ บาร์ชีสเค้ก ใช่ไหม เออ ใช่แหละ เฮ้ย ไม่ใช่ อันนี้มันมัมมี่นี่หว่า เจ้าเฟตตูชินี่นะคะ มาอีกแล้ว เอ้ย ออกไหม ออกไหม ไม่ออกคุณผู้ชม ราสเบอร์รี่มาทุกอัปเดตนะคะ มาจนนึกว่าเป็นพรีเซนเตอร์ของช่องเรานะ ทุกอัปเดตจริงๆ เจ้าราสเบอร์รี่ ห่วย หนึ่งร้อยสี่สิบโลคุณผู้ชมยังไม่มาเลยอะ ยังไงดี ยังไงเนี่ย อี อีนมเน่าเนี่ยฮะ อีชาโดมิลเนี่ย ออกไหม ไม่ออก โอ้ เหนื่อยใจ ศูนย์แมน มาไหม มาไหมฮะ ไม่มา โอ้ย อีหลา สิมามือใดนอ อ่า วานิลามาแล้ว อยากได้สักสามพิมพ์ตัดจังเลย เมื่อกี้สองพิมพ์ตัดมันยังไม่มาเลย อืม ไม่มาแม้แต่แอนเชียนด้วย อืม อ่ะ พิมพ์ตัดแดง มาลุ้นกันคุณผู้ชม มันจะเป็น มันจะเป็นบีสหรือว่ามันจะเป็นตัวอะไรคุณผู้ชม ออกไหม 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 มาไหม เฮ้ย ไม่มาคุณผู้ชม อะไรวะ โอลีฟเหรอ ไม่ใช่ บัตเตอร์ครีม บัตเตอร์โร ตัวอะไรอะ มัทฉะเหรอ อ่า มัทฉะนะคะ มาทำไมเนี่ย ไม่เคยเห็น cutscene เมื่อกี้มาก่อน อ่า มัทฉะก็ประเดิมมา รอบนี้ยังไง อ่า ก็ ยังไง ตาแดง คุณผู้ชม สองร้อยโลนะคะ กับหนึ่งเศษที่ได้มา ตอนนี้เราเหลืออีกแค่ห้าสิบโลนะคะ เราจะได้ตัวการันตีแล้ว ในขณะที่เราสุ่มมา ยี่สิบ ครั้งไม่ออกเลยสักตัวนะคุณผู้ชม มันกำลังเล่นอะไรกับเราอยู่ อ่ะ จะดูว่ารอบนี้จะมาหรือเปล่า มันอาจจะมาแบบกักๆ อาจจะมาแบบรอบสุดท้ายอย่างนี้ ใช่ไหม ใช่ใช่ไหม มา จะมาไหม จะมาไหม กัดฟันแล้วนะ มาไหมเนี่ย บีสตัวที่สาม มาไหม ไม่มา คุณผู้ชมมันเป็นอีปริกอีกแล้ว เหนื่อยใจกับมัน ยี่สิบเอ็ด โรนะคุณผู้ชมที่ไม่ออกนะคะเหลืออีกสี่โรเท่านั้น มารอบนี้ก็ยังเป็นสตรอเบอรี่อยู่จะตาหวานหรือเปล่า อ่ะยังหวานอยู่ มันจะไม่มาจริงๆใช่ไหม มาหนึ่งตัว แต่ขอบีสงามๆสักตัวหนึ่ง ถ้าเป็นตัว Shadow Milk จะดีมาก สีแดง สีแดง ไม่แดงมันอีปริกกับคุณผู้ชม อ่า ลูกรัก ตลอดกาลนะคะ ทุกอัปเดต ทุกแพท และทุกคลิปนะคะ ลาเต้ ลูกรัก แม่ซาบซึ้งในน้ำใจของลูก แต่ลูกไม่ต้องมาตอนนี้นะคะ อีกสามโลเท่านั้นคุณผู้ชม มันจะมาไหม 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 เนี่ย อีสตรอเบอรี่เนี่ย มึงนี่ อ่ะ ตาหวานอีก เอสเปรสโซ่มาแล้ว ลาเต้มาแล้ว หวังว่าอัลมอนด์จะไม่มานะคะ พิมพ์ตัดแดงนี่เริ่มหวั่นๆใจแล้วว่ามันเป็นพิมพ์ตัดบีสหรือว่าเป็นพิมพ์ตัด epic นะคะ คือมันไม่ออกเกรดไหนเลยนอกจากเกรด epic นะคะ เกรดเหนือกว่านั้นก็ได้นะ คือฉันเติมมาเพื่อเธอโดยเฉพาะเธอจะไม่มาเลยใช่ไหม อีสีแดงเนี่ย อีบีสมึงมา ไม่มาคุณผู้ชม มันเป็นอ้าทับทิม เออ ครบทุกอัปเดต สีแดงจริงๆ สีแดง เพิ่งชอบสีแดง นี่ อีกสองโรสองโรสุดท้ายนะคุณผู้ชม สามรอบติดนะคะ กับการที่บีสออก ไม่ใช่บีสออก กับการที่พิมพ์ตัดแดงออก แต่บีสไม่ออกนะคะ อ่ารอบนี้สองพิมพ์ตัด มันจะมาให้เราดีใจเกอร์หรือเปล่า ออกสักตัวกราบงามๆคุณผู้ชม มาร่วมเป็นกำลังใจให้แอดมินนะคะ เริ่มใจเสียแล้ว เพราะว่าที่เติมไปไม่คุ้มเลย มันมาไหมสีแดง มันเป็น epic คุณผู้ชม มันเป็นโกโก้ โอ้ยเนาะ เหนื่อยกับแม่ง ยังไงเนี่ยฮะ คุณผู้ชม โอ้ย ไม่อยากดู cutscene มัน <laughs> เจ็บใจเหลือเกิน อ่ะ ตัวต่อไปยังมีลุ้นอยู่ตราบใดที่มันยังมีพิมพ์ตัดสีแดง เอ้ย มันเป็น epic คุณผู้ชม อ่า ไลแลก มันมาทุกอัปเดต นะคะ ไลแลก สองพิมพ์ตัดนะคุณผู้ชม สองพิมพ์ตัดนะคุณผู้ชม มันเป็นโกโก้และอะไรแหละ นะคะ และนี่คือ โรสุดท้ายสำหรับ คลิปนี้ ซึ่งไม่ออก เป็นสีแดง อ่าคุณผู้ชม สองร้อยหกสิบ ครั้งกับการสุ่มบีสเจ้าชาโดมิวไม่ออก ออกมาเป็นแบบนี้การันตีนะคะ เรามาดู cutscene มันเพื่อ เจ็บใจมากคุณผู้ชมเติมไปไม่ได้อะไรเลยได้แต่การันตีนะคะ มา
ขอบคุณที่ตั้งหน้าตั้งตารอนะ
ดู แอนิเมชันมัน นี่ ดูสิ แอนิเมชันสวย เออ ครบรอบสี่ปี อ่า อย่างอุ้ยอุ้ยสวยว่ะ cutscene มันสวยมากเลยนะเนี่ย อือหือ เล่นใหญ่ เล่นใหญ่มาก อ่า
ถึงจะพูดยังไงแต่ไม่ว่าใครก็คล้อยตามความเท็จกันทั้งนั้นแหละ
คุกกี้ชาโดมิวนะคะ ใช้เวทมนต์กองกลางนะคะ กับ สองร้อยหกสิบ โรที่สุ่มไม่ออกเลยนะคุณผู้ชม เราอยู่กันที่หน้าล็อบบี้ของเจ้าคุกกี้ชาโดมิวนะคะ ซึ่ง สองร้อยหกสิบ โลไม่มีประโยชน์อะไรเลยคุณผู้ชม ได้แต่การันตีนะคะ ก็มาอ่าน skill กันนะคะ คุกกี้ชาโดมิวนะคะ จะใช้ skill ความเท็จนะคะ ซึ่งรายละเอียด skill คือการแสดงละครเวทีโดยใช้มิติย่อยเป็นเวที และเมื่อใช้ skill นะคะ จะเล่นละครเวทีใส่ศัตรูเว้ยเฮ้ย ที่มีพลังชีวิตต่ำที่สุดในปัจจุบัน ซึ่งจะตั้งเป้าหมายไปที่คุกกี้ที่ไม่มีเอฟเฟกต์ภูมิคุ้มกันนะคะ ถึงแม้จะเป็น skill ที่ไม่เล่นละครเวทีใหญ่ใส่คุกกี้ชาโดมิลแต่ skill ก็จะเล่นละครเวทีใส่ และในกรณีที่คุกกี้ตัวอื่นอ่าไม่มีคุกกี้ตัวอื่นนอกจากคุกกี้ชาโดมิลเลยนะคะ โดยคุกกี้ ชาโดมิลเนี่ยจะแสดงละครหุ่นเชิด ก็จะปรับใช้กับคุกกี้ที่ทนทานต่อการขัดตอนของ skill ด้วยเช่นกัน และจะสร้างความเสียหายอย่างต่อเนื่อง ในขอบเขตของเป้าหมายตลอดการดำเนินการเวที อ่า แล้วแต่งแต้มด้วยช่วง finale สุดตระการตา เมื่อละครเวทีสิ้นสุดลง ซึ่งช่วง finale ก็จะสร้างความเสียหายกับศัตรูทั้งหมด และสร้างความเสียหายกับเป้าหมายของละครหุ่นเชิดนะคะ ตามสัดส่วนของพลังชีวิตสูงสุด พร้อมทำให้ยุตกอยู่ในสถานะเสื่อมเสีย และในกรณีที่เป้าหมายของละครหุ่นเชิดตกอยู่ในอะไรเนี่ย ตกอยู่ในสถานะที่ไม่สามารถต่อสู้ได้ ก่อนที่ละครหุ่นเชิดจะสิ้นสุดลง ก็จะมีการแยกวิญญาณที่เกิดขึ้นณจุดนั้นและสร้างความเสียหายช่วง finale เพิ่มเติม ตามสัดส่วนของความเสียหายจากการแยกวิญญาณที่เกิดขึ้น จนกระทั่งเวทีจบลง โอเคคุณผู้ชมคือรายละเอียด skill มันยาวมากเลย <laughs> เอาเป็นว่า skill มันก็ประมาณนี้แหละคุณผู้ชมเอาไปลองจริงดีกว่า นะคะ skill ก็ เดี๋ยวเราค่อยไปทดลองก็ได้ แต่ก่อนอื่นขออัพดาวก่อนนะคะ จากหนึ่งการันตีคุณผู้ชมห้าร้อยเศษได้ห้าร้อยบาท ห้าร้อยเหรียญทองมา จะเป็น Shadow Milk หนึ่งดาวนะคะ ถ้าได้อีกตัวหนึ่งก็คือเราก็จะได้สองดาวนะเสียดายมากเลย
ความเท็จจะไม่สูญหายไป
อ่ะ
และจะเอาแต่เติบใหญ่ขึ้นตลอดไป
ก็เป็น Shadow Milk หนึ่งดาวนะคะ ถ้า Shadow Milk มันจะมีร่าง Evo ด้วยคุณผู้ชมก็คือถ้ามีสองดาวก็จะมีลูกตาแบบนี้สี่ดาวก็จะเป็นลูกตาที่ใหญ่ขึ้นและหกดาวก็จะเป็นลูกตาที่เป็นอภิมหาเลยนะคะ ซึ่งอยากได้อะมันเป็นตัวที่มี artifact ที่สวยมากเลยคุณผู้ชม สำหรับโหมดลงด่านนะคะเราอยู่กันที่ด่าน สิบหกทับสามสิบ นะคะซึ่งเราจะใช้คุกกี้ Shadow Milk นะคะ สู้กับเจ้าอีก่อยนะคะมันชื่ออะไรนะอ่า อ่ามันชื่ออะไรลืม <laughs> อ่าคุณผู้ชมเออนั่นแหละตัวนั้นนะคะก็ สำหรับท็อปปิ้งนะคะเราก็จะใช้เป็นท็อปปิ้งโจมตีล้วนนะคะ บิสกิตก็จะเป็นบิสกิต อ่าเพิกเฉยนะคะซึ่งจริงๆเพิกเฉยเนี่ยมันเอาไว้สำหรับ พี วี พี นะคุณผู้ชมใครที่เอาไว้ลงด่านเนี่ยแนะนำว่าเป็นบิสกิตลดความเสียหายเพื่อให้มันอยู่นานๆหรือว่าเป็นพลังโจมตีเพื่อให้ เจ้า Shadow Milk เนี่ยมันตีแรงๆนะคะคุณผู้ชม เราจะมาดูกันว่ามันจะสู้ไหวหรือเปล่านะคุณผู้ชมนี่นะคะเปิดมานี่มีลูกตาเดี๋ยวโอ้ยตายคุณผู้ชม โอ้ยตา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 ยแสงสีฟ้าขนาดนี้ <laughs> คุณผู้ชมเมื่อกี้ skill มัน มันเวอร์ไปไหมอะ เนี่ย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  แต่เริ่ม skill ถือว่าเริ่มไม่ไวมากนะคะปกติมันจะเริ่มที่แบบ สามสี่วิเนี่ยเนี่ยเนี่ย skill มันมันเริ่มไวมากเลยคุณผู้ชม โอ้ยมันจะสู้อีกอยไหวไหมเนี่ย อ่ะระเบิดพลังไป บึ้ม ไม่น่าไหวว่ะ <laughs> มันจะไหวไหมเนี่ยสีฟ้าเหมือนกันอู้ตายแล้วอีก่อยมึงนี่ ยังไงสิ โอ้ลุ้นลุ้นตัวนี้มันจะชนะได้ไหม ถ้าชนะได้นี่ก็คือ มันจะ โอ พี มากเลยเพราะด่านนี้ค่อนข้างยาก อ่ะอันนี้ก็จะเป็น skill แบบ skill ฟื้นคืนชีพนะคะ เมื่อกี้เห็นว่าโจมตีมันสามารถไอ้นี่ได้ด้วยนะคุณผู้ชม ถ้าเราโดนโจมตีมันจะเพิ่มเลือด ใช่ไหมเนี่ยเนี่ยตรงลูกตามันเริ่มเป็นดวงตาแห่งความเท็จละ นี่คุณผู้ชมบึ้ม โอ้โห ลดไปเยอะอยู่นะคุณผู้ชม อ่าใครจะชนะรอบนี้ เจ้าก่อยหรือว่าเอ้ยเราชนะว่ะคุณผู้ชม นี่ขนาดใช้แบบ ใช้เจ้านี้ตัวเดียวนะคุณผู้ชม
เป็นแค่แมลงหวี่แท้ๆ
ชนะแบบ ทุลักทุเลอยู่นะ เพราะว่าก็ตายไปรอบหนึ่ง มากันที่โหมด Arena หรือว่าโหมด พี วี พี กันบ้างนะคะคุณผู้ชม ซึ่ง ตัวนี้ได้ข่าวว่าเป็น พี วี พี ที่ขึ้น meta ในวันเดียวเลยคุณผู้ชม ก็แน่นอนเนี่ยมันเป็น Beast นะคะ ขึ้น meta ก็ไม่แปลกนะคะ ส่วนใหญ่ทีมที่ใช้ของเขาก็จะเป็นทีมแบบ อ่า Burning Spike หรือว่าจะมี Dark Gogo เจ้า อ่า อีกตัวหนึ่งมันชื่ออะไรนะ Go Cheese นะคะ แล้วก็จะมี Shadow Milk แล้วก็ตัวยิวเป็น Snapdragon หรืออาจจะเป็นตัว Yeti ก็ได้นะคะ แต่ทีมเราจะแปลกหน่อยนะคะ ก็แน่นอนต้องมีลูกรักลาเต้ค่ะ <laughs> ต้องมีลาเต้คุณผู้ชม ในส่วนของ skill หรือว่าท็อปปิ้งในส่วนของท็อปปิ้งที่ใช้นะคะจะเป็นอ่าท็อปปิ้งของ Dark Gogo นะคะ cool time ล้วนนะคะ ให้มันออก skill ที่สองวินะคะ แต่จริงๆเอาโจมตีก็ได้นะ เอาโจมตีดีกว่า เพราะมันจะได้ตีแรงๆ เอ๊ะ หรือว่าเอาใบดี เอาใบดีกว่า เพราะว่าไอ้ตัวนี้มันใบได้นะคะ เน้นใบ Shadow Milk นะคะ โจมตีล้วนนะคะ ให้มันออกที่สองวิเนี่ยแหละ หรือสามวิไม่แน่ใจเหมือนกันไม่ได้นับ เพราะว่าถ้ามันแย่งออกที่หนึ่งวิ ลาเต้ skill จะเพี้ยนนะคะ เราต้องให้ลาเต้ออกตัวแรกนะคุณผู้ชม อ่า คุกกี้ลาเต้แน่นอน cool time สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ สี่สิบสองจุดห้า ก็ได้ค่ะ มันจะได้หนึ่ง สองวินะคะ แล้วก็เจ้า Mystic Flower นะคะ เจบึ้ง เจบึ้งก็ สิบสองจุดห้า เหมือนกัน ให้มันออก skill ที่สองวินะคะ มันจะได้ใบต่อจากเจ้าลาเต้ แล้วก็อ่า เจ้านักธนูแห่งสายลม เป็นโจมตีล้วนนะคะ เน้นเพิกเฉยแต่ความเสียหายนะคะ ตัวนี้เป็นตัว damage หลักนะคะ อัด damage ไปเลย แล้วก็มีเพิ่มเอ่อลดความเสียหายเข้ามาด้วย จะดีมากคุณผู้ชม มาลองกันที่ทีมนี้กันคุณผู้ชม ถ้าได้ก็คือปรากฏการณ์นะคุณผู้ชม เพราะว่า ลาเต้จะกลับมา meta ไหม <laughs> มันก็คงไม่ meta หรอกคุณผู้ชม เพราะว่า แอดมินก็เล่นไปงั้นๆ อ่า เรียบร้อย อีกฝั่งก็คือ แทงยับ แทงยับ <laughs> ลาเต้เราน่าจะไม่ผ่านว่ะคุณผู้ชม ตอนนี้ก็คือ Shadow Milk แบก แบกสุดๆ แบกไม่ไหว ถ้าชนะนี่ฮาเลยนะ ก็คือชนะด้วย Shadow Milk ที่เหลือตัวเดียวในสนามอะคุณผู้ชม ยังไง skill นี้ เฮ้ย เหมือนมันมันหลบ skill ด้วยได้ไหม อ่า เหลือ Beast สองตัวคุณผู้ชม ศึกระหว่างเจ้า Burning Spike กับ Shadow Milk นะคะ นี่อมตะไปอีก เออ เราก็อมตะนะคะ ดูซิใครจะชนะ เพิ่ม damage อุ้ย เราชนะว่ะคุณผู้ชม แต่เป็นการชนะที่แบบ เนี่ย สุดยอดการโจมตี เป็นคุกกี้ Shadow Milk ตัวเดียวที่แบกนะคะ อีกสี่ตัวไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะคะ มากันที่ comp ที่เขาฮิตกันบ้างนะคะ comp เมื่อกี้ยังถือว่าเป็น comp ที่แบบ comp เก่าเป็น meta เก่า อันนี้จะเป็น meta ปัจจุบันนะคะ อย่างที่พูดเลยว่าเขาจะใช้ Dark Gogo Burning Spice Gold Cheese Shadow Milk แล้วก็ Snapdragon นะคะ ให้ทายว่าจะรอดไหม แน่นอนว่าไม่น่ารอด <laughs> ลองดูคุณผู้ชม ลาเต้จะต้อง meta นะคะ ในส่วนของลำดับ skill นะคะ ลาเต้จะออกตัวอ่าลาเต้ไม่ได้ออกตัวแรกว่ะคุณผู้ชม คือเจ้า Shadow Milk มันออกตัวแรกเลย comp เสียไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้นะเนี่ยลาเต้เล่นไม่ได้คุณผู้ชม ก็นั่นแหละ ลาเต้น่าจะตกงานจริงๆแล้ว อันนี้ก็น่าจะแพ้แหละ เพราะว่า comp เขาค่อนข้างจัดจ้านอยู่เหมือนกัน เราเป็นแบบ Shadow Milk สายโจมตีด้วยนะคะ โอเคไม่รอด มาคุณผู้ชมเราจัดตามทีมเมื่อกี้บ้างนะคะ แต่ว่าทีมนี้เขาเล่นแบบมีตัวอ่าที่มันเป็นอมตะด้วยนะสีสมบัติ แต่เราเป็นขนนกนะคะ มาดูกันว่า comp เดียวกันใครจะชนะนะคะ ลาเต้ก็คือพับเก็บก่อนนะคุณผู้ชม ลุ้น skill นะคะก็จะเริ่มที่เจ้า Shadow Milk นะคะ ล็อกก่อนแล้วก็จะเป็น อ่า Snapdragon เปิดด้วยเจ้าดาโกโก้แล้วก็ Burning Spy โกชียังไม่ทันได้เล่นเลยตายแล้ว <laughs> เปิดโลก่อนเลย แต่ปกติเขาน่าจะเล่น อ่า ไอตัวมันชื่ออะไรนะ Shadow Milk หนึ่งวินะคุณผู้ชม แต่ของเราสองวิเป็นโจมตีล้วนนะคะ ดูซิว่าแต่ทีมเรายังไม่ตายสักตัวเลยได้เปรียบนะเนี่ย ก็คือทีมนี้น่าจะ work นะคะ น่าจะ work แหละ ก็อย่างว่ามันเป็น meta นะคะ ฉันจะไปสู้ลาเต้ได้ยังไง <laughs> ใครมันเอาลาเต้มาเล่นก่อน อ่ารอบนี้เราก็ชนะนะคะ มาสรุปภาพรวมของเจ้าคุกกี้ Shadow Milk กันนะคะ ในส่วนของโหมดลงด่านหรือว่า พี วี อี เนี่ย ก็ได้ทดลองลงกับเจ้า Stardust แล้วนะคะ เพิ่งจำชื่อได้นะ ก็ไม่น่าเชื่อนะคะ อ่า Shadow Milk ตัวเดียวมันสามารถสู้ Stardust ได้นะคุณผู้ชม แค่ดาวเดียวด้วยนะคะ ก็ลงด่านนี่แน่นอนเทพเลยแหละ ลงด่านได้เลย มันเป็นสายเวทมนต์ตีแรงมาก มี skill ตายแล้วฟื้นนะคะ ช่วงที่มันเป็นตุ๊กตาก็คือการโจมตีมันจะหักเป็นการ heal นะคะ skill ดีมากเลยแหละตัวเนี้ย ส่วนโหมด arena นะคะ แน่นอนว่ามันเป็นเจ้าเจ้าพ่อแล้วแหละ มันขึ้นทุก meta เลย มันเอาออกไม่ได้แล้วคุณผู้ชม ส่วนใหญ่ที่เห็นก็จะเป็น cool time นะคะ เพื่อให้มันออกที่หนึ่งวิ หรือว่าเน้นให้มันตรึงบ่อยๆ skill บ่อยๆนะคะ แต่ว่าใครจะเล่นเป็นโจมตีล้วนก็ได้เหมือนกันนะคะ แล้วแต่ แต่ส่วนใหญ่เขาจะเล่น cool time กันนะคะ โดยรวมเนี่ย เจ้า Shadow Milk ถือว่าเป็นคุกกี้ที่ควรมีอะคุณผู้ชม คือมีเท่าไหร่เติมให้หมดนะคะ เพราะว่า ถ้าเกิดเราไม่มีเนี่ยลำบากแน่นอน meta มันมันอยู่ยาวอ่ะคุณผู้ชม คือยังไงอ่ะ คือถ้าไม่มีใน arena ยังไงคุณก็แพ้นะคะ มันไม่เหมือนตัว Burning Spice หรือว่าตัว Mystic Flower อ่ะที่แบบตัวอื่นมันยังพอแก้ทางได้แต่ไอเนี้ยคือไม่ได้เลยต้องสู้ด้วยกันเท่านั้นนะคะ เราจะมาลาด้วยภาพบรรยากาศของอาณาจักร ครบรอบ สี่ ปีคุกกี้ชาโดว์มิลกันนะคะ นี่คุณผู้ชม ก็จะเป็นบรรยากาศแห่งความเท็จนะคะ บรรยากาศที่อันน่าสะพรึงกลัว บอกได้เลยว่าคุณผู้ชมต้องเติมนะ เพราะว่าทั้ง skin น้ำพุ skin ปราสาท แล้วก็ skin บรรยากาศด้านหลัง skin background คือสวยมากคุณผู้ชม คือแบบต้องมีอ่ะ ไม่มีไม่ได้อ่ะ มันมันมัน limited ด้วยคุณผู้ชม ใครสายเต็มเติมสายแต่งเมืองก็คือคุ้มแน่นอนคุณผู้ชม ก็ได้เศษมาด้วยได้ที่สุ่มมาด้วยนะคะ ก็ไว้พบกันในคลิปต่อไปนะคะ หากมีข้อสงสัยอะไรสามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เพราะว่าหมดไปเยอะเหมือนกันแล้วไม่ออกเลยคุณผู้ชมแบบเป็นแพทที่เจ็บใจมากอะ่ะ <laughs> ก็นั่นแหละคุณผู้ชมขอขอตัวไปนอนร้องไห้ก่อนนะคะ เพราะมันไม่ออกเลยคุณผู้ชมนะคะ